ตื่นเช้ามาก็เก็บที่นอน ทำตามปกติเหมือนกับเราอยู่ที่บ้านเรานั่นแหละค่ะ เราชอบที่จะสะอาดเราก็ต้องทำทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะนี่คือบ้านที่อยู่อาศัยของเราแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็ต้องช่วยรัฐบาลประหยัดไฟหน่อยนะคะ โดยการปิดไฟปิดแอร์ แล้วก็เปิดประตูให้อากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ
วันนี้พาออกมาดูข้างนอกโรงแรมหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ที่เห็นเป็นครึ้มๆขาวๆนี่ป้าไม่แน่ใจว่าเป็นหมอกควันหรือว่าเป็นสารพิษนะคะ
ออกไปดูอาหารหน้าห้องกันค่ะ อาหารมื้อเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ อาหารเช้าวันนี้เป็นข้าวผัดซีอิ๊วไข่ดาวค่ะ ตื่นมาก็กินเลยเนาะ วันนี้กินเร็ว ปกติอยู่อยู่ที่อเมริกาก็ไม่ได้กินเร็วแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะพยายามทำอะไรต่ออะไรให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินขึ้นอยู่กับว่ายายตื่นเช้าตื่นเร็วนะคะ ถ้ายายตื่นเช้าก็ไม่ต้องกิน ทำให้ยายเสร็จก่อน ทีนี้ถ้ายายตื่นสายป้าก็กินพวกซีเรียลพวกอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าซีเรียลนี่เป็นของที่ง่ายที่สุดเลย วันนี้ยังไม่อยากกินกาแฟ เมื่อวานอยากกินนะ วันนี้ไม่อยากกินเพราะว่าหรือจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเห็นแซนด์วิชนะ เพราะว่าแซนด์วิชกับกาแฟอะไรเนี่ยมันเข้ากัน ทีนี้มันเป็นข้าวผัด ข้าวผัดอยากกินอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอ่ะ <laughs> ก็ข้าวผัดอ่ะเนาะ มีใครตื่นมาแล้วกินเช้าแบบป้าบ้าง เมื่อคืนเนี่ยนอนไปประมาณสี่ทุ่ม ตื่นมาตีสองกว่าแล้วก็ตื่นยาวเลย เพราะว่ามันยังผิดเวลายังปรับตัวไม่ได้ค่ะ ขอหาน้ำปลาก่อน นี่ มากินกันเลยค่ะ โอ้ ไม่ได้เจอข้าวผัดแบบนี้นานนะ จะบอกว่ากินอะไรก็อร่อยไปหมด ลุงชอบข้าวผัดซีอิ๊วมากเนี่ย เห็นแล้วต้องอิจฉาแน่เลยป้ากินข้าวผัดซีอิ๊วกินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แดดออกดีแล้วค่ะ ป้าตั้งนาฬิกาไว้ตอนสิบโมงตรงเพราะว่าเราจะต้องวัดไข้ส่งไปทุกวันตอนสิบโมงเช้า ตอนนี้ก็ตรวจมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
จะเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อเช้านี้เขาให้ส่งอุณหภูมิร่างกายไปทุกวัน ตอน สิบโมงเช้า คือวัดประหลอดส่งเข้าไป ทีเนี้ยอุณหภูมิในร่างกายป้ามัน สามสิบเจ็ดจุดสี่ ซึ่งก็เป็นการเสี่ยงที่จะเป็นโควิด พยาบาลก็โทรมาว่า ให้วัดประหลอดใหม่ ทีนี้พอวัดใหม่ ก็ยังเป็นอยู่ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงรอพยาบาลอย่างเดียวค่ะ เที่ยงแล้วค่ะ แอปเปิลปอกเปลือกเรียบร้อย เรียกว่าอะไรเอ่ย กลิ่นเหมือนผัดกะเพราค่ะ หอมมาก แต่ว่ามีเม็ดพริกไทยด้วย แล้วก็เป็นเส้นบะหมี่ ป้าเรียกไม่ถูกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าน่ากินมากเลย
จริงๆแล้วอยู่ที่อเมริกาไม่เคยดูละครนะ กลัวติดค่ะ อร่อยค่ะ ขอแอปเปิลสักชิ้นหนึ่ง อืม หวานหวาน โอเคค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ไว้รอดูมื้อเย็นต่อไปค่ะ
บ่ายโมงสิบสี่ตรวจอีกครั้งหนึ่งออกมาเป็น สามสิบหก ก็เลยโล่งอกค่ะ
ต่อไปก็เป็นมื้อเย็นนะคะ มีแกงจืด มี ผัดกะเพรา รู้สึกจะเป็นผัดกะเพราหมูสับค่ะ อันนี้คือแกงจืดฟักเขียวต้มกับไก่ค่ะ เทเลย
โอ้โห จัดได้เก่งมากอะ ออกมาพอดีเลยค่ะ อาหารมื้อเย็นวันที่สองนะคะ แก้วมังกรก็น่ากินจังค่ะ
ปลอดภัยไว้ก่อน เริ่มกินได้ ขอซดซุปก่อน แล้วก็ผัดกะเพราหมู เผ็ดเขากำลังดีนะคะ เขาไม่เผ็ดมากค่ะ อืม อร่อยชื่นใจ ฟักเขียว อยู่กับป้าให้ครบ สิบสี่ วันนะคะ แล้วมาดูว่าอาหารช่วงควอรันทีนเขาจะมีอะไรมาให้บ้าง ป้าว่าทุกคนเนี่ยได้อาหารเหมือนกันค่ะ ยกเว้น คือถ้าคนไหนมีการแพ้อาหาร เขาก็จะเปลี่ยนให้ แบบป้าเนี่ยมีพยาบาลโทรมาถามว่าป้าแพ้อะไรหรือเปล่า อะไรกินได้อะไรกินไม่ได้ แล้วเขาก็จะจัดตามที่เรากินได้ค่ะ เอาละ กิน แก้วมังกรมั่ง ชิ้นโตๆเลยเห็นไหม อืม หวาน อร่อย สำหรับอาหารควอรันทีนวันที่สอง มื้อเย็น ถูกใจค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย